ก หอ เฮ้ย <laughs> ก หอ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้นะคะเจ๊ตังอยู่ที่สำนักสงฆ์อำไพรวันนะคะ เป็นวันที่ 13 ตุลาคม พศ 2563 นะคะ วันนี้ก็มีญาติธรรมมาทำบุญที่วัดนะคะ แล้วก็ซื้อน้ำนะคะ มาถวายแล้วก็ทำพิธีกรรมต่างๆ เจิมกระเป๋าแล้วก็เจิมรถนะคะท่านผู้ชม
เออตัวของกูเปียอย่างนี้ตัวนี้มันจะรู้สึกแบบ ข้างเลย กูหวงคือ ให้เราอยู่ ให้เราอยู่ อืม บอกว่ากลับมาเราก็แรกเลย เรามูอยู่นี่แหละมูมาน้ำกันมูอยู่จักกัน เออเจ๊ตังรอบเจ๊ตังอยู่กับไปเจ๊ตังไปส่ง แม่ครัว เออพอเจ๊ตังกับเขาไป ก็หาเข้าทำบุญน้ำลายแต่ให้หลวงพ่อไปรับ น้ำหลวงพ่อเนี่ยเขามือแล้วเด้อ มาหอดเลยเขามาที่หลังมือเขาก่อนมือเลย เออเราอยู่เลย ก็บอกก็อยู่ว่ามาส่งมาถาม ก็ถาม หลวงพ่อบอกอย่างนี้
เฮ็ดบ่คือหมู่ เพิ่นเฮ็ดบ่คือหมู่จ้ะ
อายุเป็นโบราณมาไม่เคย บอกหลวงพ่อไปรู้หลัง เออถามว่า อืม เออ เออ ว่าเขาอันเขาอยู่สองร้อย 3,000ไปบอก ไปทำเดียวมาหลวงพ่อไป บอกที่ไหน เบิ่งเอาเด้อ แต่ว่าถ้าไปต้องเดินมันมีหมดไปคนนี้เนี่ย ที่จุดนะ มองหาไปนางคนมาเลย เออ ไปน้ำวัดน้ำบ้านก็เขาก็มีพระ ผมจะว่าคืออะไรที่เรามีพระ มาไปที่ไปหาที่นะ จะนอนเหมือนขัดของขาวที่อยู่นะ แล้วเราไปต้นแบบว่า ว่าเราไปทำ อันนี้ไปไหว้ไปไหว้ มันจะมีพระด้วย ไปไหว้แล้ว ขอที่ มันมี อยู่ในกรอบ ภาพ ภาพแบบเป็นพระ เป็นพระ เอาโอกาส อ๋อ การที่ว่าไปกราบหลวงพ่อมีที่กับบ่เห็นเลย เออ
ยันบ่คือหมู่
ที่ผมมาเห็นเขาพูดว่า ผมบอกเลย ถ้าเขา ดูแลถ้าเขา เดี๋ยวนี้เรา ตัวตกนะ ก็ถึงแล้ว ตรงนี้ก็ โอ้
ก หอ หือ ก หอ หือ
สาธุเจ้าค่ะ
ก หอ หือ
สาธุ สาธุค่ะท่านผู้ชมนะคะ อักขระยันต์คันนี้นะคะ
โหลด
ค่ะ อักขระยันต์นะคะ ท่านผู้ชมที่ปู่เจิมให้นะคะ เมื่อกี้นี้เป็นวันนี้เป็นวันที่ 13 ตุลาคม พศ 2563 นะคะ เจ๊ตังถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ก็เจิมให้กับเจ้าของรถคันนี้นะ ทะเบียนอะไรนะ
5781
5781 นะคะสำหรับเลขทะเบียนรถคันนี้นะคะ ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูใกล้ๆนะคะ เป็นอักขระยันต์เนาะ
ว่าไปแล้วตั้ง เฮ้ยเป็นไงเนาะ
ไม่มาถึงเลย
แต่เขาคนหลบดิ
เอาขนลุกเลยค่ะตั้งแต่ปูเริ่มเจิมเลยค่ะขนลุกตลอดค่ะปู งามคัก
ก็หอนี่ก็มี
ก็ขอเฮ้ย เฮ้ยนี่จังไดเนาะ
วันนี้นะคะคันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งนะคะ ที่ปู่เจิมรถให้นะคะ
คักงาม
ก็เป็นยันที่สวยงามมากนะคะ ท่านผู้ชมสำหรับใครที่เข้ามาดูก็อาจจะมองเห็นเป็นตัวเลขโชคลาภนะคะ ในงวดวันที่ 16 ตุลาคมนี้ก็เป็นได้นะคะ ก็สำหรับใครที่ร่วมทำบุญบูชาตะกรุดรุ่น 2 กับเจ๊ตังไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีโชคลาภด้วยกันนะคะ ใครมองเห็นก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอด้วยนะคะท่านผู้ชม ตามที่ปู่ท่านเคยพูดไว้นะคะ ถ้าบางคนก็อาจ จะคิดนะคะ อาจจะ คิดแล้วก็ เป็น ปู่เคยพูดว่า ของกินบ่กินมันสิเน่าของเก่าบ่เล่ามันสิลืมเนาะค่ะ เจ๊ตังก็เลยคิดนะคะ <laughs> คิดเป็นตัวเลขโชคลาภค่ะท่านผู้ชมเนาะ ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าท่านผู้ชมจะคิดเหมือนเจ๊ตังหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นความคิดส่วนตัวไม่ทราบว่าท่านผู้ชมคิดยังไงเนาะ แต่เจ๊ตังคิดว่า ของกินบ่กินมัน สิเนาของเก่าบ่เรามันสิลืมนะคะ เจ๊ตังก็เลยมาคิดใส่ ตัวเลขโชคลาภงวดที่แล้วนะคะ แล้วก็กลับงวดนี้ก็ไม่ทราบว่าทุกคนจะคิดเหมือนเจ๊ตังหรือเปล่าเนาะ ท่านก็เจิมรถให้เพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ เป็นขวัญเป็นกำลังใจให้ นะคะ แต่ว่า เราก็อาจจะคิดเป็นตัวเลขโชคลาภก็ได้นะคะสำหรับใครที่เข้ามา รับชมก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีโชคลาภเนาะ เจ้าของรถชี้แล้วค่ะท่านผู้ชม โอ้ยขอบคุณหลาย ๆ เด้อตัวได้เกาะ นี่บ่ เป็นจังบุญเนาะเห็นชัดแถนี่ เลขหยังเนาะ 95
กหอ
กหอค่ะท่านผู้ชม ก็ตามที่ปู่ท่านพูดนะคะ เมื่อกี้นี้ก็ท่านผู้ชมก็พิจารณานะคะ โปรดใช้วิจารณญาณแล้วก็พิจารณาเอานะคะกินบ่เก่าโอ้ของกินบ่กินมันสิเนาของเก่าบ่เรามันสิลืมเพิ่นว่า อันนี้เป็นเลขทะเบียนรถนะคะ5781นะคะ น้องบัวลำพูนะคะ ค่ะ ก็สำหรับท่านใดนะคะที่อยากจะ มาที่วัดสว่างธรรมบันดาลนะคะ หรือว่าสำนักสงฆ์อำไพวันนะคะ ท่านผู้ชมก็สามารถมาได้นะคะ ทำพิธีต่างๆนะคะ ก็เวลา 9 นาฬิกา ถึง 12 นาฬิกานะคะ ช่วงบ่ายเป็นเวลา 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะคะ สำหรับใครที่จะมานะคะ ก็ให้ดูเวลาตรงนี้ด้วยนะคะ ก็จะได้ไม่ต้องรอนะคะ เพราะถ้าถึงเวลานะคะ หลังเที่ยงไปปู่ท่านก็จะพักผ่อนนะคะ จนถึงเวลา 16 นาฬิกานะคะ หลังจาก 16 นาฬิกาถึง 17 นะคะ ท่านก็จะรับแขกญาติโยมได้นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะสำหรับใครที่เข้ามาก็ขอให้ทุกท่านโชคดี นะคะ ค่ะ ก็สำหรับ ท่านใดนะคะที่ไม่ได้เดินทางมานะคะ อยากจะร่วมทำบุญก็ร่วมทำบุญได้ นะคะ ตามบัญชีเลขที่ 44007704443 ธนาคารกรุงไทยนะคะ ชื่อบัญชีนายสาโรจน์ชัยคีนีนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ